สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณทั้งสิบสองราศีว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะ ลูกแก้วของอัมฟิตริตีเกิดขึ้นค่ะชาวราศีมังกรที่เหนื่อยมาตลอดในเรื่องของงานเหนื่อยอกเหนื่อยใจเหนื่อยในเรื่องของภาระที่จะต้องรับผิดชอบนะในเดือนนี้ก็จะเบาขึ้นนิดนึงค่ะเพราะว่าลูกแก้วอัมฟิตริตีเกิดขึ้นก็แสดงว่าในเรื่องงานมีคนคอยเมตตาคุณหรือมีเพศหญิงนะคะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้คุณได้งานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเกิดขึ้นในแง่ของการทำงานค่ะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นชาวราศีมังกรก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่เป็นที่เป็นทางนักนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะได้ติดต่อเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะแล้วการเริ่มอันนี้นะคะก็ส่งผลดีขึ้นด้วยในระยะยาวแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นทีเดียวนะคะในเรื่องของการทำงานค่ะแต่เขาบอกว่านะคะ สิ่งต่างๆที่ ริเริ่มไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไปทำอะไรเบียดบังคนที่เขาอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องดูนี้ตรงนี้นิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เราริเริ่มขึ้นมันทำให้คนที่อยู่ มาเก่าก่อนแล้วเนี่ยมีปัญหาหรืออึดอัดใจหรือเปล่าเราก็จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเก่าๆได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะในการริเริ่มอะไรก็แล้วแต่ก็คงจะต้องปรึกษาผู้รู้หรือปรึกษาคนที่เขามีอำนาจกว่าในการดูแลสถานที่แห่งนั้นนะคะเป็นคนออกหน้าก็จะถือว่าการทำงานก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะคะชาวราศีมังกรเรามาดูในเรื่องของการเงินกันดีกว่าภายใต้การลูกแก้วของอัมฟิตริตีการเงินได้เจ็ดเหรียญค่ะไพ่เจ็ดเหรียญก็เรียกได้ว่าเงินที่วาดหวังรอคอยไว้นะคะอาจจะต้องช้านิดนึงนะคะไม่ได้ทันท่วงทีหรือไม่ได้ตามที่เราต้องการอย่างรวดเร็วนักแต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะได้ตามที่คุณคิดนั่นแหละและใครที่เคยมีปัญหาอึดอัดในช่วงการเงินในเดือนที่ที่ผ่านมานะคะในเดือนนี้การเงินก็จะเขาเรียกได้ว่าตีตื้นขึ้นหรือมีงานที่ทำให้ได้เงินเนี่ย คาดหวังได้เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นการเงินในเดือนนี้ช้านิดนึงแต่ก็จะได้แบบชัวร์ๆนะคะถ้าคิดริเริ่มหรือการลงทุนอะไรชาวราศีมังกรก็สามารถทำได้นะคะเพศหญิงผิวขาวรูปร่างอวบๆหน่อยนะคะจะเป็นคนช่วยส่งเสริมทำให้การลงทุนครั้งนั้นเนี่ยเจิดจ้าหรือสดใสเลยทีเดียวค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันดีกว่า ชาวราศีมังกรเห็นไหมคะไพ่สี่ไม้เท้ามันบ่งบอกถึงในเรื่องของความรักความผูกพันที่ดีแล้วก็เป็นลักษณะของการสมัครสมานสามัคคีกันเพราะฉะนั้นนะคะ คู่ที่มีปัญหากันงอนแง่นกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้จับมือกันคืนดีกัน หรือเป็นลักษณะของการประสานความเข้าใจประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้น ดวงความรักชาวราศีมังกรเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักจากคนในครอบครัวแนะนำให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นลองไปเที่ยวสังสรรค์บ่อยๆ แล้วก็ทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ผู้ใหญ่ก็จะเมตตาแนะนำคนดีๆมาสู่คุณนะคะ